สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของบรรดาทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญค่ะ เหรียญส่งมาจาก FC นะคะ เหรียญครุฑค่ะ ครุฑล้วนๆเลย เขาใส่ถุงมาแหละ คุณทิติ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณทิติที่ไว้วางใจ คุณทิติเขาส่งไลน์มาให้ป้านาดูแล้วถามแล้วเขาบอกแล้วว่าเขามีอยู่เยอะมากครุฑรับซื้อเท่าไหร่ครุฑเขามีอยู่หลายร้อยเหรียญ แต่ เขาส่งมาไม่ถึง100เหรียญประมาณลองใจก่อนแหละนะอย่างเชิงอะ่ะเรียกพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คืออย่างเชิง ดูซิว่าเจ้านี้เขารับซื้อจริงหรือเปล่า ส่งเหรียญมาแล้วจะได้เงินหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะเขาเรียกว่าเป็นการหยั่งเชิงค่ะได้ค่ะพอดีว่าเขากลัวจริงๆแหละเขาส่งของมาตั้ง เมื่อวันไหนก็ไม่รู้แล้วเมื่อวานเขาก็ส่งข้อความมาถามว่า ของถึงหรือยังใช่ไหมคะเขาก็กังวลแหละว่าเอ๊ะเขารับจริงหรือเปล่าของถึงหรือยังถึงแล้วแล้วนิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเมื่อวานนี้ของยังไม่ถึงพอของถึงวันนี้ปุ๊บนะก็รีบเช็คแล้วก็รีบโอนเงินให้เขานะคะปกติเลยไม่ใช่ว่าเป็นของคนนี้คนเดียวนะคะทุกคนของมาถึงปุ๊บนะก็จะรีบโอนเงินทันทีนะคะนับก่อนค่ะนับก่อนก็โอนเงินจริงๆเหรียญแบบนี้ขายต่อไม่ได้หรอกนะคะชำรุดแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถัวเฉลี่ยไปนะคะดีบ้างเสียบ้างเพราะเหรียญผ่านใช้มานานเนาะ เหรียญเก่าผ่านใช้มานานเนี่ยเหรียญอย่างสองเหรียญเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยตอนขายก็ต้องแยกออกค่ะตีเป็นชำรุด ก็เท่ากับ ก็ยังไม่ถึงกับเข้าเนื้อเพราะเราก็บวกประมาณบวกเป็น100นะสองเหรียญก็โดนไป30 บาทนะก็ยังเหลือ ยังมีเหลือ ใครต้องการขายนะคะ ส่งมาได้เลยค่ะขั้นตอนและวิธีการอย่างที่ป้านาบอกค่ะ เพิ่มเพื่อนในแอปเขียว ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดู ได้ราคาพอใจนะคะขอที่อยู่ได้ค่ะส่งของมาแบบนี้ค่ะของถึงป้านาก็มานับ ครบถูกต้องโอนเงินทันทีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการโอนเงินให้ผู้ซื้อห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดเลยนะคะทุกคนใครจะ ให้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนต้องเอะใจแล้วว่าเอ๊ะ เป็นไปได้เหรอราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเยอะมากค่ะคนยังก็มีคนเชื่อแหละ เพราะว่าอย่าง FC ป้านาถหลายคนที่เขาดูช่องป้านาถแล้วเขาก็เอาราคาของคุณมิตรมาให้ป้านาถดูพอถามป้านาถว่ารับเท่าไหร่ป้านาถบอกว่า ป้านาถไม่รับแบบนี้ป้านาถไม่รับซื้อเขาบอกว่า ของเขาอ่ะ มีคนให้เขาเป็นแสนราคา170,000 180,000น่าจะบอกว่า ระวังเรื่องการโอนเงินก็พอเขาจะให้เท่าไหร่ก็ ถ้าการซื้อการขายอ่ะต้องไม่มีการโอนเงินให้เขาระวังอย่าโอนเงิน บางคนเขาคิดแค่ว่า โอนไปแค่นี้เองคุ้มอ่ะโอนไป500 600อ่ะคุ้มเพราะว่าจะได้เงินแสนเขาคิดงี้ไงคะที่คนที่โดนหลอกกันก็เพราะคิดแค่นี้แหละคิดว่าคุ้ม โดนโอนให้เขาไปแค่500-600เองเดี๋ยวก็จะได้รับเงินก็จะได้กลับมาเป็นแสนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ทางเป็นไปได้อะทางตามหลักความจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมา ซื้อของแล้วให้เจ้าของสินค้าโอนเงินให้คนซื้ออะ เนาะ คิดได้ไงคนเขาอะเขาคิดได้เพราะเขาฉลาดเขาโกงแต่อย่างพวกเราอะ ไม่น่าที่จะไปหลงกลไงฮะ น่าจะเอะใจอะค่ะ มาดูกันต่อว่าเหรียญ ค่ะ เหรียญครุฑบาท17นะคะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใด มีดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียว ค่ะในเหรียญเนี่ยค่ะเขามีธาตุลมนะคะธาตุลมเหรียญกลมค่ะเป็นธาตุลม ธาตุน้ำก็คือโลหะที่นำมา ทำเหรียญเนี่ยเขาใช้น้ำหลอมเหลวโลหะค่ะจึงมีธาตุน้ำแฝงอยู่และ1กับ7บวกกัน2 5 1 7 2กับ5บวกกัน1กับ7บวกกันเป็นธาตุดินธาตุไฟจึงมีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะได้รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะเหรียญครุฑบาท17นะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาท ท่านใดมีต้องการขายก็ขั้นตอนได้ช่องทางตามที่ป้านาถบอกค่ะเพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดูนะคะได้ราคาพอใจขอที่อยู่ค่ะส่งของมาของถึงแบบนี้ค่ะเช็คถูกต้องโอนเงิน เช็คของ ครบตามที่เราตกลงอะไรเงี้ยค่ะก็โอนเงินทันทีไม่มีการโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีนะคะ สอบถามราคาก็ฟรีค่ะประเมินราคาป้านาถก็ตอบฟรีนะคะ ท่านส่งมานะคะจะเป็นเหรียญที่ป้านาถรับหรือไม่รับ ป้านาถก็ตอบนะคะเหรียญนี้ไม่รับอย่างเมื่อกี้มีข้อความของท่านหนึ่ง ป้านาถเขียนว่าแลกได้หน้าเหรียญแลกได้1 บาทเท่านั้นคือเหรียญ1 บาทวัด1 บาทหงป้านาถทำคลิปบอกตลอดเลยแสดงว่าเขาไม่ค่อยได้ติดตามดูคลิปหรอกเขา ป้านาถบอกว่า เหรียญ1 บาทหลังหง แลกได้1 บาทเท่านั้นแต่ของเขามีเป็นกองไงเขากองภาพเขาถ่ายภาพมาเป็นกองแบบนี้ป้านาถบอกว่า แลกได้1 บาทเท่านั้นเขาบอกว่าทั้งกองนี้ได้1 บาทเหรอ คนก็เข้าใจยากเนาะ ทั้งกองนี้ได้1 บาทเหรอป้านาบอกว่าแลกราคาแลกก็คือแลกอะค่ะแลก ไม่ได้ว่ารับซื้อแลกก็คือ1 บาทแลกได้1 บาทเนาะคุณมีกี่เหรียญก็ไม่รู้เนาะเพราะมันเป็นกองอยู่อย่างนี้ ก็นับเอา40เหรียญก็ได้40 บาทอะไรประมาณเนี้ยง่ายๆนะคะ ค่ะเหรียญครุฑค่ะรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่อั้นนะคะครุฑบาท17นะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาท อันนี้ครุฑตรงครุฑตรง รับเหรียญละ20 บาทครุฑตรงเขาจะมีพระเศียรเล็ก นะคะอันนั้นหายากนะคะหลักแสน ครุฑตรงแล้วก็ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงเขาก็จะมี2 พ.ศ. เนาะ2522และ2520อันนี้ไม่ใช่อันนี้นึกว่าสยามมินอันนี้ครองราช50 ปีนึกว่าครุฑไม่ใช่ นะคะครุฑเฉียง รับซื้อเหรียญละ8 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมเนี่ยค่ะครุฑเนี้ยครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อที่30 บาทถ้าไม่แท้ให้10 บาทนะคะเนี่ยค่ะครุฑอ่ะมีตามนี้อึ๊บอึ๊บ จะมีอันนี้2 พ.ศ. 22และ20นะคะรับซื้อทุกเหรียญค่ะทุกครุฑ รับซื้อไม่อั้น ไม่จำกัดนะคะมีเท่าไหร่ส่งมาได้เลย ค่ะ นะคะว่ากันด้วยเหรียญครุฑนะคะครุฑบาท17ครุฑตรงครุฑเฉียงอันนี้ครุฑ10 บาท2สีครุฑ10 บาท2สีที่ระลึกค่ะรับซื้อ เหรียญละ50 บาท เหรียญเนี่ยค่ะเหรียญครุฑไม่ใช่เป็นเหรียญไม่ใช่เหรียญหายากนะเป็นเหรียญ ที่ผลิตเยอะนะคะจำนวนผลิตถึง5 ล้านเหรียญ แต่ด้วยความที่ครุฑเขาเป็นเหรียญยอดนิยม นะคะได้รับความนิยมและได้มีศรัทธา ต่อองค์พญาครุฑจึงมีราคาเหรียญนี้ซื้อขายกันอยู่ตอนนี้ป้านารับซื้อ50 บาทนะคะเหรียญละ ป้านารับซื้อ50 บาทจริงๆอ่ะมันจะต้องแยกว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอีกราคาหนึ่งเหรียญผ่านใช้อีกราคานึงแต่ จะลำบากต่อการซื้อขายอะค่ะเขาก็ของเขาเขาบอกเขาไม่ได้ใช้แต่พอมามันก็เป็นเหรียญเก่าอะไรประมาณนี้ก็ลำบากใจป้านาก็เลยเอาราคาเดียวกันเลยแล้วกัน50 บาท นะคะเป็น50 บาททั้งหมดก็คละเอาเหรียญเย็นๆมาก็ต้องทำใจรับเอาเพราะเราจะจำแนก แยกลำบากค่ะนะคะเหรียญครุฑเนี่ยค่ะมีดังนี้ครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาท ครุฑบาท17 15 บาทเหรียญละนะคะ มีกี่เหรียญ แล้วก็ ครุฑตรง ครุฑตรง 20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยม แท้ 30 ไม่แท้ 10 บาท ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงนะคะ ที่เราปรากฏเจอจะเจอเฉพาะ 22 และ 20 เนาะแต่มีปี 24 ด้วยนะคะ เหรียญครุฑตรง 24 ราคารับซื้อหลักหมื่นเนี่ยค่ะเหรียญครุฑแบบนี้เลย จะต่างกันตรงปีพศ 2524 ราคารับซื้อกันหลักหมื่นบาทนะคะ ส่วนเหรียญครุฑตรง 2525 จำนวนผลิตจริงจะอยู่ตรงรูปนกวายพักใต้คำว่าบาทจะมี 25 26 27 28 29 เหรียญที่หายากสุดผลิตน้อยสุดก็จะเป็น 2526 ถ้าสภาพนี้ก็ราคาก็น่าจะ 500 นะคะ 2526 ค่ะ ราคามีถึง 500 2525 ก็หลักร้อย 2527 ค่ะ ก็หลักร้อย 2528 กับ 2529 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท ดูตรงรูปนกวายุพักนะคะ ส่วนมากที่เจอกันคือ 25228 กับ 2529 ค่ะ 2526 2525 2527 จะหายากค่ะ จะหายากผลิตน้อยอะค่ะ อย่าง 2526 จำนวนผลิตเพียง 100,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ 100,000 เหรียญ 100,000 เหรียญถือว่าน้อยมากเนาะ 100,000 เหรียญค่ะ แต่ครุฑเนี่ยค่ะ ครุฑ10 บาท 2 สีผลิตเยอะมาก ผลิตถึง 5 ล้านเหรียญ แต่ด้วยความที่เขาเป็นครุฑได้รับความนิยมนะคะ เขาจึงมีราคาค่ะ มีราคามากกว่าเอเปกอีกทั้งที่เอเปกอะผลิตน้อยสุดหายากสุดค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมไปได้นะคะเฮงเฮงรวยรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ